Let's go. We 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 ชอบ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  อย่าต้องรอตามง้อนานและเสียนะเสียการเสียเวลาเวลารักที่เชื่อพี่จะไม่มีปัญหา รักไม่รักบอกมาถ้าไม่จ้าจ้า ใจเย็น อามาที่เทเทนะ ปัตติยา อามาที่เทเทคือ อาปัตติ อามาที่คืนคืนคืน Let's go. We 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 ชอบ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  ขอบคุณครับ
สนุกสนานคึกคักนะครับหมดรอบเคลียร์เวทีเดี๋ยวรอบหน้าเราเปลี่ยนบรรยากาศสลับสับเปลี่ยนมาใช้สิทธิ์บัตรธรรมดานะครับพอในรอบของบัตรธรรมดาเราก็จัดเป็นบทเพลงลูกทุ่งย้อนยุคกันสักสองรอบแล้วก็ก่อนที่จะสลับมาเป็นบทเพลงสตริงร่วมสมัยในสิทธิ์ของบัตรเหมากันหนึ่งรอบนะครับค่ำคืนนี้ขอบพระคุณโอกาสจากทีมงาน Organize เดชาโชติกรุ๊ปหนึ่งเก้าเจ็ดห้านะครับรวมถึงพี่เอก Organize ด้วยในการติดต่อพวกเราวงดนตรีเดอะคอนเทนต์นะครับแล้วก็รวมถึงน้องๆนางรำทั้งสองคณะสองเวทีฝากฝากงานของเรากันไว้นะครับยังอยู่อีกสองคืนแฟนๆนักรำไปที่ไหนไม่ได้ต้องมารวมกันอยู่ที่นี่นะครับเพราะว่าคณะนางรำระดับแนวหน้าของเมืองเพชรมารวมให้ความสุขกับทุกท่านอยู่ที่นี่อีกสองคืนต่อเนื่อง
ครับ
คืนพรุ่งนี้หกกันยายนนะครับสามคณะสามเวทีด้วยกันอยู่กับจันแก้วเมืองเพชรจันดาราเมืองเพชรและเพชรโสภาดาวรวมใจหน้าที่ของ
ครับผม
กองเชียร์พรุ่งนี้เป็นของนาวาแบนนะครับก่อนที่จะปิดท้ายคืนสุดท้ายก็สามคณะสามเวทีเช่นกันนะครับน้องโบนภาพรพรพรหมเมืองเพชรแล้วก็ชมพูนุชเมืองเพชรอยู่กับทีมงานของรุ่งอรุณ Entertainment จะขออนุญาตฝากต่อเนื่องนะครับงาน organize ของทีมงานเดชาโชติกรุ๊ปหนึ่งเก้าเจ็ดห้ากันไว้อีกสักหนึ่งงานนะครับงานนี้อยู่ที่อำเภอวัดเพลงจังหวัดราชบุรีเป็น
ครับผม ครับ
วัดเพลงแฟร์นะครับณสนามตลาดเก่าเกาะลอยอำเภอวัดเพลงจังหวัดราชบุรี
ครับ
งานจะมีตั้งแต่วันที่ สิบสอง ถึง ยี่สิบเอ็ด กันยายนนี้นะครับสำหรับแฟนๆนักรำสามารถติดตามไปให้กำลังใจน้องๆนางรำจากเพชรบุรีของเราเนี่ย
ครับผม
ไปมอบความสุขอยู่ที่นั่นสามคืนต่อเนื่องสามคืนแรกนะฮะคืนแรกสิบสองกันยาอยู่กับน้องโบนภาพรนะครับสิบสามกันยาอยู่กับจันดาราเมืองเพชรสิบสี่กันยาอยู่กับลำวงขวัญใจตันตรงครับแล้วก็หลังจากนั้นก็จะมีดนตรีหลากหลายมอบความสุขให้ท่านสิบห้ากันยาอยู่กับวงแดดเดียวแล้วก็
ครับ
บางนัดฟิวเจอร์แบนด์นะครับสิบหก
ครับผม
กันยาอยู่กับลำไยคณิษฐา สิบเจ็ด อยู่กับไม้ซูแบนนะครับสิบแปด
ครับผม
อยู่กับพี่ปูท็อปปี้โชว์นะครับผมนะสิบเก้า กันยาอยู่กับน้าแอด ท็อปปี้โชว์แล้วก็
ครับผม
ยี่สิบ ยี่สิบ มาแล้วเฮียเสกไฮโลนะครับอยู่กับเทกไฮโลในวันที่ ยี่สิบ กันยายนแล้วก็ปิดท้ายคืนที่ ยี่สิบเอ็ด กันยาอยู่กับวงดนตรี สอง วงด้วยกันแฟตปลาทองและก็ซีไมเนอร์นะครับฝากไว้ด้วยสำหรับวัดเพลงแฟร์
ครับ
สิบสอง ถึง ยี่สิบเอ็ด กันยายนนี้โดยทีมงานคุณภาพเดชาโชติกรุ๊ป หนึ่งเก้าเจ็ดห้า เอามาแล้วมาแล้วตอนนี้
มาแล้วฮะ
คือขออนุญาตขออนุญาต รอบนี้ถือว่าเป็นการรวมศิษย์เก่าของพวกเราสักรอบหนึ่งแล้วกันนะครับนะต่อเนื่องกันในรอบบัตรธรรมดานะครับสามบทเพลงสามจังหวะมีบัตรมีตั๋วตั้งต้นในจังหวะตะลุงเป็นเพลงแรกกับอกอุ่นครับ
ครับผม
เอาบัตรธรรมดาเชิญจ้า อกสตรีในแสนอุ่น แม่คุณเราจะได้จึงอุ่นอย่างนี้ อกตึงๆเนื้อตันตันใครอย่างนี้น่ายวนเย้ายั่วยวนยี่มาอยู่กับพี่ธนาแม่มา อกแม่เอ๋ยช่างแสนอ่อน ขอนอนนุนเนื้ออ่อนหน่อยนะ นึกว่าทำบุญนะบางอ่อนหล่อนจ้าอย่างอนเหงาเจ้ามารยาอกกันดาเจ้าละไม หนาวลมหรือจะต้องห่มผ้า หนาวฟ้าหรือจะต้องผิงไฟ หนาวผู้หญิงหรือจะอิงผู้ใหญ่ ถ้าพี่หนาวใจและใครจะให้กอดน้อง หากแม่คุณให้นุ่นอก น้องเอ๋ยจะขอนอนกกต่างหมอนถึงตัวตายนี้ยอมกายคลายถอนอกสาวสาวช่างน่านอนอกบางอ่อนช่างอ่อนอุ่นใจ อุ่นด้วย หอมด้วย หนาวลมหรือจะต้องห่มผ้า หนาวฟ้าหรือจะต้องผิงไฟ หนาวผู้หญิงหรือจะอิงผู้ใหญ่ ถ้าพี่หนาวใจแล้วใครจะ ได้กอดน้อง หากแม่คุณในนุ่นอก น้องเอ๋ยจะขอนอนขบต่างหมอน ถึงตัวตายมิยอมคลายถ่ายถอนอกสาวสาวช่างนานอนอกบางอ่อนช่างอ่อนอุ่นใจ
จึงว่ารุ่งก็ต่อเจอกับเลิกเมียบอกมา เจ้า เดินเดินไปนี่ก็เดินไปนี่ที่มีแม่แล้ว ลาจ้าที่ไงยามจ้าที่มีแม่แล้วก็เฮอก็เฮอก็คนอะไรนะโนได้คู่ได้คู่ไม่เกินไม่เกินตอนไม่มีเมียคงเอาไปคุมอยู่นะทำไมไม่เจอมาแม่แฟนคงจะใครเอาผิววันหล่อใจจนแต่จะนะเธอเสียดายทำไมเพิ่งเจอน่าจะเจอเธอก่อนวันก็ที่ตาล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 า หล่อดีเลยก็ดีก็ได้ไม่ดีที่มีแม่แล้วเข้าใจไงก็แล้วที่มีแม่แล้วเอาอย่าเอาอย่าแค่คือก็ทอดติดคำไม่ไม่ห้ามและคุณภรรยา ใจหรือไม่ใจรู้จันและมีสิทธิ์จะฟ้าเป็นธรรมดา ต้องอย่าถึงเป็นกะแกนแค่นี้ยากดวงใจมีราคาของใครเราไม่เอาหรอกหากเลิกเมียบอกมาจะพาไปว่าทวงลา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  จ้าจ้า หล่อดีเลยก็ดีเสียดายไม่ได้ที่มีผัวแล้วเข้าใจไงก็แล้วจะมีผัวแล้วเอาอย่าเอาอย่าแค่คือก็ทอสิคำนะไม่ไม่ห้ามและคุณพันละยัง ใจเราไม่ใช่รู้จันและมีสิทธิ์จะบานเป็นธรรมดา ของอย่าถึ เป็นกะแกนแม้มีทางด่วนแต่ดีมันราคาของไอไม่เอาลูกนาก็เลิกเมียบอกมาจะพาไปว่าดวงลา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  แก๊งแม่ไม้นี่หลายทุกคนเลยนะเนี่ย
ได้เวลาสามชาติครับ
เอาเฮเฮ ฮ่าฮ่าจากงานนาแล้วเมื่อเวลาเย็นเย็นเป่าคุยแล้วพาจะคุยเดินเล่นลมพัดเย็นเย็นมาเดินเล่นกันตามนา แสงใจนั่งบนหลังควายควายเกาะและเล็มหญ้า นั่งกบร้องกบกบอยู่กลางนาเสียงเขียดร้องจ้าเมื่อเวลาฝน รำ นกกระยางย่างเดินเลียบมองจ้องหาปลาตัวโก นั่นปูนับร้อยนั่นตัวหอยโกงข้าวฟังประโลมดาวยังคงรอยคอ เขียวเหลืองเรื่องรองข้าวรวงที่ทอนมองสวัยชูช่อ นั่นคันไทยลำเอ็นไทยยกยอเสียงก็ไปตีซอฟังเป็นเพลงตะลุง มันไม้ใจปองถ้าได้นวลเนื้อทองมาขี่หลังควายชมทุ่งคงสุขคงสันทั้งวันยันรุ่งเต้นจังหวะตะลุงบนหลังควายในยาม เฮ้เฮ้ฮ่าฮ่าเสร็จจากงานนาแล้วเมื่อเวลาเย็นเย็นเป่าคุยแล้วพาจะคุยเดินเล่นลมพัดเย็นเย็นมาเดินเล่นกันตามกันนา เกี่ยวเหลืองเรื่องรองข้าวรวงสีทองมองสวัยชูช่อ นั่นคันไทยลำเอ็นไทยยกยอเสียงขอไผ่ตีซอฟังเป็นเพลงตะลุง มันไม้ใจปองถ้าได้นวลเนื้อทองมาขี่หลังควายชมทุ่งคงสุขคงสันทั้งวันยันรุ่งเป็นสังวาตารุ่งบนหลังควายในยามเย็น เอ้าเฮ้เฮ้ฮ่าฮ่าจากงานนาแล้วเมื่อเวลาเย็นเย็นเอาคุยแล้วพาจะคุยเดินเล่นลมพัดเย็นเย็น มาเดินเล่นกันกลางคันนา
ขอบคุณครับ แหมสนุกสนานคึกคักใจผมนะอยากให้มีงานรำวงวังบัวทุกเดือนเลยจริงๆนะครับผมนะ ตรงนั้นเป็นอะไรกันไม่ทราบครับเป็นอะไรกันครับ
ดีใจ
ปกติเจอพวกเราไม่ได้ออกอาการเยอะขนาดนี้นะ
นะ
พอมีสิงต้นมาคนหนึ่งเนี่ยบอกกินการไม่ค่อยกันน่าดูเลยนะ เอาเอาไหมเจ๊เดี๋ยวผมห่อกลับบ้านให้เอาไหมเอาไปด้วยเลย
มือมือเป่ามือเป่ามือเป่าไว้เจ๊
โอเคนะครับอย่างที่บอกไว้ว่าทุกครั้งที่มาที่นี่นะครับผมครั้งนี้คืนนี้เป็นครั้งที่สองของพวกเราแล้วนะครับได้รับการต้อนรับจากผู้ใหญ่ใจดีท้องที่กันแบบล้นหลามบอกแล้วว่า
ครับผม
ผมมาวังบัวนี่ไม่มีอดแน่นอนเพราะว่าเมื่อกี้นี้ด้านบนเวทีก็ได้รับการต้อนรับจากพี่ชายใจดีสุดที่รักของเราขอบคุณท่านสารวัตรหม่องบ้านไทยหลวงด้วยนะครับดูแลน้องๆกันอย่างยอดเยี่ยมนะครับอาหารการกินไม่ไม่ไม่มีขาดตกบกพร่องเลย
ครับ ครับผม ครับผม
มีคำสั่งขึ้นมานะ
ยังไงฮะ
ถ้าต่อคอแห้งหรือว่าต่อหิวอยากกินอะไรเดินไปที่ร้านค้าได้เลยบอกว่าเดี๋ยวสารวัตรหม่องเคลียร์ให้โอ้โหใจขอบพระคุณอย่างสูงเลยพี่ชายผมพี่ชายผมหางานไปแล้วนะ
โอ้ ครับ
เดี๋ยวจะมาเจอกันแน่บ้านท้ายหลวงนู่นเลยมีนาคมหกเก้าเจอกันแน่นอน
โอ้โห
<laughs> ก็จะอีกนานก็ไม่เป็นไรอย่างน้อยก็ปักหลักว่าเจอพวกเราเดี๋ยวคอนเทนต์แน่นอน
ครับผม
ขอบพระคุณนะครับขอบคุณในการดูแลต้อนรับอย่างยอดเยี่ยมจากพี่ๆทุกๆคนกันด้วยนะฮะ
ครับ
ต่อเนื่องกันไปนะครับเดี๋ยวรอบนี้ยังคงต่อเนื่องในสิทธิ์ของอรอบบัตรธรรมดากันอีกหนึ่งรอบนะครับมีบัตรมีตั๋วแล้วเอาขึ้นมาสนุกสนานด้วยกันนะครับแต่ที่แป๊บหนึ่ง
ครับผม ยังไงฮะ
หมดหมดรอบไปคุยยังไม่ถึงนาทีน้องๆนางรำตูดยังไม่ได้สัมผัสกับเก้าอี้เต็มที่เลย
เออ
นะขอให้ได้ปล่อยปล่อยลมลงเก้าอี้สักนิดก็ยังดีนะครับผม
ไอติมยังไม่หมดไอติมยังไม่หมด
นั่นไง ไอ้ที่นั่งบิดเนี่ยแน่นอนเลยดีนะเสียงดนตรีมันดังไม่มีไม่มีเสียงขึ้นมาเลย
ทำไมฮะ
มีสาธิตการกินไอติมให้ดูด้วย สามารถสามารถพิจารณาจากท่ากินไอติมน้องๆด้านบนเวทีได้นะครับว่ากินขนาดไหนขนาดนั้นเลยเชียว
ครับผม
<laughs> สำหรับท่านที่มีบัตรมีตั๋วแล้วแต่ยังไม่มั่นใจไม่ยังไม่แน่ใจว่าอยากจะขึ้นมาเต้นมารำกับใครเดี๋ยวผมพอแนะนำไม่ได้นะพอแนะนำไม่ได้
ครับ ฮะ
ถ้าอยากได้แบบสนุกสนานคึกคักโลดโผนนะครับผมนู่นเลยจอมแจมมาไหมวันนี้จอมแจมมาไหมไม่มา
ไม่มาโอ้
น้องมัดมัสมันของเรานี่สู้สุดซอยเหมือนกันนะครับผม
ครับผม
หรือว่าอยากเต้นคู่แบบลีลาพิสดารยิมนาสติกน้องพราวของเราก็พร้อมจะเป็นคู่เต้นของท่านเช่นกันนะครับผมนะชอบคู่เต้นแบบไหนสามารถเลือกได้หลากหลายรูปแบบเลยได้บนเวทีแต่ว่าที่แน่ๆเลย
ครับผม ยังไงฮะ
รอบนี้ยังต่อเนื่องในบรรยากาศของบทเพลงลูกทุ่งย้อนยุครอบสิทธิ์บัตรธรรมดานะ
ไปนู่นเลยไหมนะต่อ
ไปช่วยแนวหน้ากันหน่อยนะครับจังหวะรำวงกองยาวกับทหารใหม่ไปกองครับผม
ครับผม โบกมือย่อยๆบอกน้อยจะไปชายแดนจำหารักกับแฟนอย่ามองสองปีกลับมา เอ้าฝันไปว่าในหลวงให้แหวนเป็นตัวแทนและได้ไปแนวหน้าจับไปแทงได้ทองประกอบหลานน้องและพี่ป่านะอาเพื่อนที่ร้องเพื่อนร้านประถมบ้านอาเจดมเจเล็กเจดาพวกยวนมากำแหงหนัก
พวกยวนมันกำแหงหัก
จะขอสมัครไปบ้านพญา
ไปบ้านของจานแทนได้ไหม อาแม่มันข่มเหงนะ
โบกมือย่อยๆบอกน้อยจะไปชายแดนจำหารักกับแฟนอย่ามองสองปีกลับมา เดินหลวงพ่อให้ขอทั้งพวงเอ้าเชิญปู่หลวงละไปกันเถอะนาหลวงปู่แหวนองค์นี้รุนแรงละเพิ่งไปแลกรองผู้ว่าหลวงปู่โตนี่หลวงปู่โตนี่ยาโมแม่มาหลวงพ่อชวนละอยู่วัดจะให้หลวงพ่อพายพ่อแผ่ก็พาหลวงพ่อแจ๊บ